สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องกัปตันบ่อยู่เนาะครับ พอดีว่าพ่อสิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังนะครับ บ่รู้ว่าน้องกัปตันไปเล่นทางใดบุเนี่ยครับ บ่เห็นเลยครับ พ่อหาทางใดก็บ่เห็นนะครับ ฟังเพลงกันนะครับ
รถบ่มีน้ำมัน
เฮ้ย เสียงคือกัปตันแท้
รถบ่มีน้ำมัน
เฮ้ย
อ้ายหาเงินบ่ทัน
เฮ้ย
อ้ายหาเงินบ่ทัน อ้ายคิดฮอดบ่ทัน แต่มันไปบ่ได้
เฮ้ย
รถบ่มีน้ำมัน
เฮ้ย เสียงคือกัปตันแท้วะ
รถบ่มีน้ำมัน
เฮ้ย กัปตัน
พ่อ
เฮ้ย เสียงกัปตันร้องเพลงอยู่ไสอะ เฮ้ย คือร้องเพลงม่วนแท้วะ ลองเบิ่งดูล่ะ เฮ้ย
น้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน
เฮ้ย โอ้ย ตันตินะลูก โอ้ พ่อหาตั้งนานหาบ่เจอเลยตัวนี้ลูก <laughs> โอ้ ตันนั่งอยู่นี่ติลูก โอ้ย พ่อว่าแล้วผู้ใดร้องเพลงวะ ตันร้องเพลงหยังเมื่อกี้เนี่ยลูก
รถบ่มีน้ำมัน
นัดกันอย่าว่าจั่งซี้จั่งซั้น อ้ายขอโทษหลายๆ รถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน คันสิขออีแม่ก็ย้านตั้งแต่ลาวฮ้าย เอาวันเสาร์นี่ลูก วันเสาร์นี่ขอเลื่อนไปก่อน อย่าฟ้าวงอนให้เข้าใจ
ใจตรงกัน
รถบ่มี
รถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน สิขออีแม่ย้านแต่ลาวฮ้าย
ฮู้ฮู้ฮู้ ตบมือตัวเองนะครับ พร้อมไหมครับเนี่ยครับ
พร้อมสิครับ
พร้อมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่